Gold Eagle ได้ยินไหม Shadow One พร้อมยิงแล้ว ร้อนชิบหายเลย รับทราบ Grave stand by Laswell เรายืนยันได้หรือยัง Watcher One เรียก Bravo 07 ใกล้ถึงเป้าหมายหรือยัง
Nearly there.
ใกล้ถึงแล้ว อุ้ย ไซมอน โห Ghost โอ้เปิดมาได้เล่น Ghost เลย ว้าว โอ้
Got a heli incoming.
มีฮอกำลังมา นายผู้พันคาบานี่ มาตรงเวลาเลย ทีนี้ขึ้นไปข้างบน และดูซิว่ามันมาทำอะไรที่นี่ รับทราบครับผู้พัน ภาพโคตรสวย
I'm eyes on.
มาถึงแล้ว เห็นอะไรบ้าง
Armed personnel,
คนติดอาวุธ
armor and hardware,
เป็นรัสเซียหมดเลย
all Russian.
พวกรัสเซียไปทำอะไรกับพวกคาบานี่หนุนหลังพวกอิหร่านค้าอาวุธได้ยินชัดไหม Shadow One รับทราบ นกสองหนึ่งหิน เราต้องระบุเป้าหมายว่าเป็นคาบานี่จริงๆก่อนจะลงมือ Ghost ระบุตำแหน่งผู้พันได้ไหม
Armed escorts surround one
มีคนคุ้ม กันรอบตัวเลย
VIP. Russians are very happy to see him.
พวกรัสเซีย ดีใจมากที่ได้เจอเขา นั่นจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่พวกมันจะได้ทำเห็นตัวผู้พันกาบานี่แล้ว
Visual on General Ghobani.
รับทราบทุกหน่วย เห็นตัวเป้าหมายแล้ว Shadow One คุณยิง missile ได้เลย รับทราบแล้วเปลี่ยน Ghost นายอยู่ใกล้เป้าหมายมาก missile นี้มันแรงอยู่นะ รับทราบเข้าใจแล้ว ยิงมาเลย ทุกหน่วยใน Shadow One missile พร้อมยิงแล้ว เตรียมปล่อย ป้อนตำแหน่ง ระบุพิกัด 2 1 ยิงไปแล้ว missile ยิงไปแล้ว ว้าว ลิงก์เข้าระบบ ทราบเป้าหมาย และวิธีด้วยมือ missile มุ่งไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ 065 องศา ด้วยความเร็ว3มัคเหนือพื้น 500 เมตร นั่นแหละไกลแล้ว ประคองเอาไว้ เช็คกำลังพุ่งเข้าไป กระทบเป้าหมายภายใน 5 วิ 3 2 1 ให้ตายเถอะ
Direct.
ตรงไป
Destroyed.
เป้าหมายถูกทำลาย Modern Warfare 2
Come in.
เข้ามา
Laswell.
ลาสเวล
General Shepherd.
ผู้พันเชฟเพิร์ด
Boy, I know that look.
โอ้ฉันดูสีหน้านั้นออก
Are we at war?
เราอยู่ในสงครามเหรอ
You would be the first to know, sir.
ท่านจะเป็นคนแรกที่ได้รู้ค่ะ
Damn right I would.
แน่อยู่แล้ว
Talk to me.
พูดมา
We have a hit on Ghorbrani's second in command.
เรามีแผน สังหารสมุนมือขวาของกาบานี
Hassan Zyani,
ฮาซานซยานิ ผู้พันทัพอิหร่าน
Quds Force Major.
He's taken up the mantle for Iran.
เขาขึ้นมาคุมอำนาจแทนในอิหร่าน
Supplying terrorists.
หนุนหลังผู้ก่อการร้าย
Money, weapons, intel.
เงิน
Well, he's ambitious.
อาวุธ ข้อมูล ว้าว เขาใช้ได้นะเนี่ยเขาอันตรายค่ะ
He's dangerous, sir. He wants retaliation for the Ghorbrani strike.
ท่าน มันจะล้างแค้นที่เราไปจู่โจมกา บานี่
He's planning something.
มันกำลังวางแผนบางอย่าง อยู่
We can't take him in Iran.
เราจะไปรวบตัวมันในอิหร่านไม่ได้
He's not in
มันไม่ได้อยู่ในอิหร่านค่ะ ท่าน
Iran, sir. He's on the ground in Al Mazrah.
มันอยู่ในอัลมาสรา
What the hell is he doing in Al Mazrah?
มันไปทำอะไรในอัลมาสรา
There is only one way to find out, sir.
มีวิธีเดียวที่เราจะรู้ค่ะท่าน
Well, let's get him.
งั้นก็ไปเอาตัวมันกัน
When?
เมื่อไหร่
What time is it now?
นี่กี่โมงแล้วล่ะ
Who do we send?
เราจะส่งใครไป
Wheels up in 5.
ไปขึ้นเครื่องใน5 นาที รับทราบ
Marines are loading in now.
นาวิกกำลังไป
The sergeant
นายกระจ่าจะนำภารกิจนี้
Sergeant.
จ่าเหรอ ซบแมทเทวิชอุ้ย
Let's get ourselves a win, yeah,
ไปชนะกันผู้หมวด
Save your seat, sir.
เดี๋ยวผมจองที่นั่งไว้ให้ครับ
Fucking hell.
เวรแล้วไง
Ghost, you copy?
โกสต์ได้ยินไหม
Yes, sir.
ได้ยินครับท่าน
Any issues?
มีปัญหาไหม
Negative, sir.
ไม่มีครับ ท่าน
Out here.
กำลังไป
Airstrikes are hitting enemy positions bordering Al Mazrah.
Airstrike กำลังถล่ม ข้าศึกในชายแดนอัลมาสลา
Intel confirms a concentration of AQ fighters converging in the valley.
ข้อมูลยืนยันแล้วว่าพวก AQ กำลังไปรวมตัวกัน
We believe they're protecting something.
มันน่าจะปกป้องอะไรบางอย่างอยู่ ทีมสอดแนม
Surveillance indicates soldiers guarding three structures.
พบเห็นทหาร วางแนวป้องกันในตึก 3หลัง
Major Hassan may be holed up.
ผู้พันฮัสซานอาจจะอยู่ข้างในสักหลัง หนึ่ง
Ghost and Soap will lead a Marine Special Operations unit to kill or capture Hassan tonight.
โกสกับซบจะนำทีมนาวิก โยธินรบพิเศษเข้าจับกุม ฮัสซานในคืนนี้
One helo will insert two teams at separate offset points bordering the target area.
ฮ 1ลำจะปล่อย ตัว 2 ทีมใน 2 ตำแหน่งพิกัด
Bravo team will sweep and clear buildings 1 and 2.
ทีมบรา โวจะเข้าเคลียร์อาคาร1 กับ 2 และทีมอัลฟาจะเข้าเคลียร์ตึกที่ 3 อนุญาตให้สังหารทุกคนที่ติดอาวุธ
Alpha team takes building 3. All shooters have execute authority, but we want Hassan alive for interrogation.
แต่เราต้องการ ตัวฮัสซานเป็นๆ เพื่อนำมารีดข้อมูล
Be advised, Major Hassan is AQ's lifeline.
โปรดทราบผู้พันฮัสซานเป็นที่รักของพวก AQ
If he is there, they will die for him.
ถ้า เขาอยู่นั่น พวกมันจะยอมพลีชีพเพื่อเขาแน่นอน ลายสนุก
Bravo team offloads here.
บราโวทีมลงตรงนี้
Alpha team stays on board to land downrange.
ส่วนอัลฟาอยู่ ก่อน เตรียมไปลงอีกที่หนึ่ง
Both teams meet in the middle.
สองทีมรวมพลกันตรงกลาง
Remember,
จำไว้
we want Hassan alive,
เราจะ จับเป็นไอฮัสซาน
but this is capture or kill.
แต่ภารกิจนี้ จะจับเป็นหรือตายก็ได้
Keep up, Soap.
ตามไม่ทันนะซบ เลเซอร์วันปล่อยตัวทีมบราโวแล้วไปยังพิกัดต่อไป ภาพโคตรสวยคุณผู้ชม ทุกหน่วย Razor One ถูกเจอแล้ว ยิงผู้ยิงผู้ เวยเนยเกือบไปแล้ว missile ลูกที่สอง โอ้โหไม่รอด เรากำลังล่วงเรากำลังล่วง
Alpha, what's your status?
อัลฟาเป็นไงบ้าง โหไอยับเลย
Alpha, how copy?
อัลฟาเป็นยังไงบ้าง บราโวอัลฟาขยับไม่ได้เจ็บหลายคน โอ้ยเวนแล้วเราโดนยิง
Alpha, we're moving to building 1.
อัลฟาเรากำลังไป ที่ตึกที่หนึ่ง
Hold tight.
ทนไว้
Ghost,
โกส
we need to secure that crash site now.
เราต้องไปช่วยพวกเขาเดี๋ยวนี้
First we clear for Hassan.
ขั้นแรกเราต้องหา ตัวฮัสซานก่อน
That takes the heat off Alpha.
ตัดกำลัง ให้ทีมอัลฟา
Then we secure the crash site.
แล้วเราเข้าไปที่จุดหอตกโอเคไหม
Clear? Roger that.
รับทราบ
Let's move.
ไปกัน ภาพโคตรสวย
What's up to the house?
นี่ปรับโลนะเว้ย ลงกำลังพลไปที่บ้าน วางไป แล้วมันวิ่งแบบนี้ได้ด้วยอ่ะวิ่งแบบที่มันวิ่งได้แค่ใน multiplayer ถ้าของภาคแรกนะ ยิงเฮลิคอปเตอร์ ยิงเฮียอะไร พัง อุ้ม
Sweep through.
ยิงยิง สองสาม ลงหมด หมดไหมหมดไหม ชั้นแรกเคลียร์ไม่เจอฮาซาน รับทราบชั้นสองเคลียร์ ไม่น่าใช่ ลงสอง ลงสาม ลงสี่โอเค
Bravo, move on building 2.
บราโวทุกทีมไปที่ตึกที่สอง ทีมบราโว เรากำลังโดน RPG ยิงจากตึกสองชั้นสอง
Alpha, taking building 2 now. Hold fast.
กำลังไปที่ตึกสองเดี๋ยวนี้ อดทนไว้ โหมันยิงกระหน่ำอย่างนี้เลยอะ ไม่ระเบิดได้ไงวะโอ้ เชี่ยแสบตา โอ้โหเหี้ยเกือบ
7-1, moving interior.
เดินวันกำลังเข้าตัวบ้าน อยู่นี่แล้ว กูได้ยินเสียง โอเคล่วง โอ้ปามีดปักเลย เจ็ดโอเคไป ลงซ้าย เคลียร์ โอ้ย เคลียร์แล้วพี่
Pushing up the second deck.
กำลังไปชั้นสอง
7-1 moving to second.
เดินวันกำลังไปชั้นสอง
They're up here.
มันอยู่ข้างบน โอเค ฆ่าคนที่โอ้ เฮ้ยเอ้ย จะโดนยิง แบตน้ำ ตาม ยิงโอเคล่วง ตายไหมโอเคตาย โอ้เวน
There's one in that hallway.
มีตัวนึงอยู่ในฮอลเวย์ โอ้ทางโอ้โห อุ้ยเหี้ยจะโหลดนะว่ะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โดนกูไอ้สัตว์ เต็มเต็ม ข้าวจั๊วไม่ต้องโปะแป้ง ล่วงไปหนึ่ง
Ghost.
โกส
Enemy rockets down.
คนยิงจรวดร่วงแล้ว รับทราบเก่งมาก อุ้ยเชี่ย สัตว์นึกว่ากด E ตบภาคที่แล้วมันกด E ตบไง โอ้ปาระเบิดเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหยิบปืน
Ghost, we're secure.
โกส เคลียร์แล้ว
Negative on Hassan.
ไม่เจอฮัสซาน รับทราบไปที่ซากเครื่องบินกัน
Video of Hassan in.
เจอวิดีโอฮัสซานเต็มเลย ฮัสซานเป็นฮีโร่ของพวกเขา
Gonna need a new hero.
ถ้างั้นพวกมันต้องหาฮีโร่คนใหม่แล้วล่ะ หุบปากไอ้เฮียนี่ บ่นเหมือนในบาร์คอฟเลย
You good, mate?
โอเคไหมเพื่อน
Yeah, plate's
เออแผ่นเกาะหยุดมาไว้ได้นะ
Fuckers that hit Alpha.
ไอ้พวกนี้เหรอที่ยิงอัลฟา
Aye.
ใช่
Now we can secure the crash site.
ทีนี้เราก็ไปที่ซากเครื่องบินกัน มาว่าทุกทีมเจอข้างนอก
Ghost, Soap.
โกสโซป พวก AQ มีแต่วุธดีๆทั้งนั้นเลย
AQ's working with some good gear.
บ้านเคลียร์แล้วได้เวลาไป โซป เราจะไปที่ซากเครื่องบินแล้วช่วยคนเจ็บ พวกนายที่เหลือคุ้มกันเราด้วย รับทราบ
Alpha 02, Bravo 07, Building 2 secure, we're coming to you.
Alpha 02 Bravo 07ตึก 2 เคลียร์แล้วเรากำลังจะไปหานาย รับทราบ ระวังข้าศึกด้วย AQ รอเราอยู่
Blue, blue!
พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
Damn good to see you guys.
โคตรดีใจที่ได้เจอนายเลย
5 KIA, 1 wounded.
มีคนตาย5 เจ็บ1
It's just my gun.
เหลือแค่ฉัน กับปืนกระบอกเดียวและกระสุนน้อย
Low on ammo.
แล้วด้วย
Help me move him.
ช่วยฉันขยับเขาที
No time. They're here.
ไม่ทันแล้วมันมาแล้ว
Get your gun on that tree line.
หยิบปืนแล้วไปที่แนวต้นไม้ ไหนแนวต้นไม้
Got movement.
เห็นการเคลื่อนไหว
If you have a shot, take it.
ถ้ามีมุมยิงเลย วิเฮียเป้าสาย เวน
How many are they?
กี่ตัวเนี่ย
Engage!
ยิง
Shooters at the wall! RPG!
เอาพี่โอ้โห
Fuck!
เวน
Get your gun up!
หยิบปืนขึ้น มา
You called the LP.
ลงหนึ่ง
They're getting close.
ลงสองมันมาใกล้แล้ว
Cover the rear.
จากการด้านข้าง ยิงไม่ถนัดเลยปืนนี้
Sorted that one.
อุ้ย
Cover the ramp.
เอ้ยตัวแตกไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ย ทีละนัด semi ดีกว่าโอเค ไม่ได้ใกล้มันไกล semi ดีกว่า
We clear.
เหลือไหมแค่ตอนนี้
Now,
Stay sharp on that tree line.
มองต้นไม้ไว้ดีๆมันยังอยู่
They're still moving out there. 7-6,
7-6 ขอกำลังยิงสนับสนุนที่แนวต้นไม้ด้านหน้ารับทราบกำลังเรียก
Dig in, lads. We're not done yet.
07 CAS ถึงเป้าหมายในอีก3นาที
Roger that.
รับทราบ
Air support's inbound.
Air support กำลังมา
Hey, we got smoke at the tree line.
เฮ้ย มีระเบิดควันอยู่ตรงต้นไม้
No visual.
ไม่เห็นอะไรเลย
Yeah,
ใช่ ไม่เห็นเชี่ยอะไรเลย
Incoming!
มาแล้ว โอ้โห RPG
Take cover!
หลบที่ กำบัง
They're launching grenades!
มันยิงระเบิด ร่วง
2-3's hit!
รูทรีโดนยิงมีคนเจ็บ
Man down!
เขาตายแล้ว
He's dead. Keep your gun in the fight.
หยิบปืนขึ้นมาแล้วสู้ต่อ
Only a few left. Finish him!
มันไปแล้วเฮ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ไม่ต้องเข้ามา อยู่นอกไปดีแล้ว
No movement.
ไม่เจอใครแล้ว
You good, Soap?
โอเคไหมซบ
I'm good.
โอเค
2-3 got hit. He's gone.
ดูทีโดนยิงเข้าไปแล้ว
7-2, I need you up here now.
7-2 ฉันอยากให้นายมาที่นี่เดี๋ยวนี้ รับทราบกำลังไป
Ghost,
Ghost
we should fall back to the house.
เราควรถอยกลับไปที่บ้านก่อน
Negative.
ปฏิเสธ
We hold or we push forward.
เราจะยืนหยัดอยู่ตรงนี้และดันไป
Hassan's still out there.
อาซานยังอยู่ข้างนอกนั้น
7-6, patches through to
7-6 ขอสาย Air Support หน่อย รับทราบ Stand by 7 Actual Kilo 01 เราจะไปถึงคุณในอีก1นาที
Kilo 01, you're cleared hot on anything forward of our position.
Kilo 01 คุณสามารถยิงทุกอย่างที่ อยู่ตรงหน้าเรา ได้เลย
Danger close approved.
จัดเต็ม ได้เลย รับทราบ
Shit, what now?
อะไรอีกวะเนี่ย
LT, we got armored vehicles incoming.
ผู้หมวดมีระ หุ้มเกาะกำลังมา
There's four of them.
มีทั้งหมด4คัน
Conserve your ammo.
เก็บกระสุน ไว้เรามาใกล้กว่านี้ก่อน
Let them get close. Here they come.
มันมาแล้ว
Stand by to engage.
เตรียมปะทะ
Get ready.
เตรียมพร้อม ยิงเลย
Hassan turned it.
บาโบทุกทีม Kilo Zero One กำลังเข้าไป ระวังด้วย
Air support's on station.
Air support มาแล้ว จะมาเดี๋ยวโอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ยระเบิดรถระเบิด เดนมานี่เลย สวยมากสวยมาก เอ๊ะ Kilo Zero One สวยมากสวยมาก
We clear?
เคลียร์ไหม
Fucking hope so.
หวังว่างั้น พี่เคลียร์แล้ว
All clear.
Kilo Zero One ไม่พบการเคลื่อนไหวแล้ว ขอบคุณมากที่มาช่วย รับทราบ Seven Six Kilo Zero One จะถอนกลับไปที่ตำแหน่งเตรียม
7-6.
Seven Six
Task a bird for casualty evac.
เรียกฮอมารับคนเจ็บ รับทราบ
Get yourself sorted.
ลำดับความคิดไว้ดีๆฮา ซานยังเป็นเป้าหมายหลัก
Hassan is still the target. Aye. Let's go get this fucker.
โอเค ไปจัดการไอเวรนี่กัน
You're with us.
อัลฟานายมากับเรา
Roger that, Lieutenant.
รับทราบผู้หมวด ไปกัน
Those fuckers use us as
พวกแม่งใช้เราเป็นเหยื่องั้นสินะ พวกมันมีของดีใช้ แล้วพวกมันก็สู้กันอย่างฉลาด เพราะไอ้ฮัสซานเลย
Aye.
ใช่
Looks like you were right, LT.
เหมือนหมวดจะพูดถูกนะ
You think Hassan's still here?
หรือว่าฮัสซานยังอยู่ไหม
Heli crash gave him an opening.
ฮอตกทำให้มันมีทางหนี
They took it.
ดูซิมันจะคว้าไว้ไหม night vision โคตรสวยอะ
My boys are still on
เครื่องบินเตรียมตัวอยู่
Keep them on standby.
เตรียมไว้แล้วกำลังเข้าไป
Raj.
รับทราบ
Visual on building 3.
เห็นอาคารที่3แล้ว นั่นแหละเป้าหมายฮาซานอาจจะอยู่ข้างใน โห เว้น
AQ sniper on the roof.
มี sniper อยู่บนหลังคาหมอบลง
Soap, take out the shooter.
โซบ ยิง sniper ทิ้งซะ ผู้นายที่เหลือหมอบลงจนกว่าจะเคลียร์ใครโดนยิง Seven Four ร่วง
How the fuck are they seeing us?
มันเห็นเราได้ไงวะ sniper ร่วง
Sniper down.
AQ มี night vision เราเป็นเป้านิ่งเลย มี sniper บนหลังคามาเพิ่ม จัดการมันซะ
Got another.
ได้อีกตัวหนึ่ง
Good shot. Soap, keep
ดีมากโซบคุ้มกันเรา เรากำลังเข้าไป
AQ's
AQ มันสู้สุดแรงเลย
If Hassan's not here,
ถ้าฮาซานไม่อยู่นี่ อะไรล่ะ เราโดนกดหนักเลย เราไปไม่ได้แน่ ถ้าไม่มี Air Support 76 ฉันต้องการให้ยิงไปที่ตึกนั้นเดี๋ยวนี้ Ghost เราไม่รู้นะว่าฮาซานอยู่ในนั้นหรือเปล่า มันบังคับเราก่อนเอง 76 ยิงตึกนั่นเลย แต่อย่าให้ถล่ม Kilo Zero One ขอกำลังสนับสนุน เป้าหมายอยู่ในตึกข้างหน้าเรา แต่อย่าให้ตึกถล่มลงมา 76 รับทราบกำลังไป ตกเหรอจ๊ะ ไม่โดนนะมั้งให้ฮอยิงไปแล้วกัน ไปยัง สวยงามครับ ร่วงหมด
That's a glorious sight.
อืม โคตรสวย อือหือจัดไปอีกดอก รู้หรือยังรู้แล้วนะ
So,
Thank Christ for air support.
stay with us.
ขอบคุณมาก air support
Yeah, hope Hassan's still in one piece.
รับทราบ ผมว่าซานมันยังรอดนะ
Do. Easier to find that way. All Bravo, move up. I want this building locked down.
บอกว่าทุกทีม นำไป เชื่อให้ตึกนี้ถูกปิด
Soap, make entry.
โซฟ เข้าเลย
Let's find Hassan,
หาฮัสซานกัน
dead or alive.
เป็นหรือตาย เกมมันช้าลงนะช้าลงกว่าเดิมมากเลย ได้ยินเสียงข้างใน
7-1, moving interior.
เดินวัน กำลังเข้าตัวบ้าน อุ้ย อื้อหือ full auto รอเลย
Check the bodies. We need positive ID on Hassan.
เช็คศพ เราต้องระบุตัวไอฮัสซานให้ได้ ยินนี่ตาย
Anyone have eyes on Hassan?
เจอฮัสซานไหม
Negative on Hassan.
ไม่เจอฮัสซาน
Negative. No eyes on the HVT.
ไม่เจอ
Negative.
เห็น
None of these guys are Hassan.
X-ray down.
ไปลวงหนึ่ง โอ้เชี่ยไม่ได้ด้วย นะพวกมึงนะพวกมึงนะ ลวงอีกหนึ่ง เห็นหัวแล้ว
Dropped one.
ลวงหนึ่ง ปืนเดิมมาดีกว่าไอ้เหี้ย เหี้ยปืนเดิมหายแล้วช่างแม่งเลย
Heading into the first deck.
แล้วไม่ชั้นแรกอ๋อปืนเด้งมาอยู่นี่ กระตุกหน่อยนะคุณผู้ชม มันสวยจริงอะ
Nope. That's not him.
ไม่ใช่เขา
Pushing first deck.
กำลังไปที่ชั้นแรก แสงมันสวยมากอะ
Heading up to the second deck.
กำลังดันไปที่ชั้นสอง
Pushing to second deck.
เย็ด โคตรเท่เลย
Got two X-rays.
เหลือสองตัว
Not Hassan.
ไม่ใช่ฮัสซาน
Dump him.
ยิงเลย เอาปิว
Hassan's everywhere.
ฮัสซานมันอยู่ทุกที่เลย
Everywhere but here.
ทุกที่ยกเว้นที่นี่ มืดมาก ลงหนึ่ง
One iced.
ยิงเดือนล่างด้วย
Heads up, lads. Sneaky little gits are everywhere.
เฮ้ยมันอยู่ทุกที่เลย อ๋อแล้วกูติดกดอีกละแม่ง หายไปละ โอเค ตกมากว่ะภารกิจเนี้ย ไปไหนต่อวะ อ๋อนี่ ท่านแน่
Hostile down.
เล็งปืนเหรอ เป้าหมายล่วงเฮ้ยอีกตัวนึง
He was here. This is a bloody ops center.
มันเคยอยู่ที่นี่ นี่มันศูนย์บัญชาการชัดๆคนดูรอบๆศพ
Poke around, so. Look about, see what you can find.
ดูซิว่าเจออะไรบ้าง
Look, Hassan's uniform.
ดูนี่สิ ชุดไอฮาซาน
So he was here.
แสดงว่า มันเคยอยู่นี่
Lost him when we secured the crash site.
มันน่าจะหนีไปตอนที่เรากู้ซากเครื่องบินอยู่
Are you saying we shouldn't have helped?
หมวดบอกว่าเราไม่ควรช่วยเหรอครับ
Choices have consequences.
การกระทำมีผลที่ตามมาเสมอบาโวทุกทีมเราตรวจพบการ เคลื่อนไหวอยู่ข้างนอกนี่รับทราบกำลังไป
On the way. All Bravo, circle up outside.
บาโวทุกทีมไปเจอกันข้างนอก
If Hassan's gone,
ถ้าฮัสซานไปแล้ว
then what the hell are they still protecting?
มันยังปกป้องอะไรอยู่
Bloody good question.
คำถามโคตรดี
What we got?
ได้อะไรบ้าง
A warehouse.
โกดัง
Doors open.
ประตูเปิดอยู่
Something inside.
ได้ยินเสียงอะไรข้างใน
Copy. Let's clear it.
รับทราบไปเคลียร์กัน โอ้ไอ้เชี่ย
Contact!
ล่วง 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 เฮ้ยไม่ตาย ตาย ล่วง ล่วงโอเค ไอเชียวิ่งมาให้ยิงกันหมดเลย อะไรเข้า cover มีไหม วิ่งข้างหน้า หนึ่ง ไม่ตายเกาะมันหนามาก ต้องตายแล้วแหละ
We clear?
เหลือไหม
All clear.
เคลียร์แล้ว
Search it. Let's find what they were hiding.
หาเลย ดูซิมันซ่อนอะไรไว้
This warehouse wasn't on the intel.
โกดังนี้ ไม่ได้อยู่ในข้อมูลของเรา
What the fuck is this?
อะไรวะเนี่ย
It's all in English.
ภาษาอังกฤษหมดเลยนี่หว่า
Steaming Jesus.
พระเจ้าช่วย
Ballistic missiles.
ขีปนาวุธ
It's a mobile launcher.
เคลื่อนที่ ด้วย
Can go 1,000 miles.
เจ้านี่ไปได้ไกลเป็น พันไมล์อย่าง
At least.
How the hell did Iran get their hands on this?
ต่ำนะ แล้วพวก อิหร่านมีของแบบนี้ได้ไงวะ
7-6, get us through to Laswell.
76 ต่อสายลาสเวลด่วน
Roger, stand by.
รับทราบ
Bravo 76 Charlie to Watcher 1, how copy?
Bravo 76 Charlie to Watcher 1 เป็นไงบ้าง นี่ Watcher 1 พูดมาได้เลย ลาส เวลนี่ Ghost
Laswell, this is Ghost. We got something.
เราเจอบางอย่าง บอกทีว่าเจอฮัสซานแล้ว Ghost
Take a look at this.
ดูนี่ ทรงอเมริกันล้วนครับ Ghost เจอฮัสซานไหม
Negative. We found a weapons cache.
ปฏิเสธแต่เราเจออาวุธ
Hassan's got missiles.
ฮัสซานมี missile
They're American.
เป็นของอเมริกัน
07, this is Gold Eagle Actual.
07 นี่ Gold Eagle Actual
Repeat your last.
พูดอีกทีสิ
I'll say again,
ผมจะพูดอีกทีนะครับ
Hassan has American missiles.
ไอฮัสซานมี missile ของอเมริกัน
All right, clear the room.
เอาละเคลียร์ห้อง
Let's go.
ไปได้แล้ว ทุกคนออกไปเดี๋ยวนี้
Everybody out now.
อิหร่านครอบครองขีปนาวุธ
Iran is in possession of American missiles.
ของอเมริกัน
American missiles in AQ's hands.
ขีปนาวุธของอเมริกันในมือพวก AQ
Hassan has been passing out our ballistic missiles like it's fucking Halloween, and we didn't know about it?
ไอฮาซานมันเอา ขีปนาวุธของเราไปขายอย่างกับ แจกของขวัญวันฮาโลวีน แล้วเรา ไม่รู้เนี่ยนะ
Gives Iran plausible deniability.
พวกอิหร่านต้องบอกไม่รู้เรื่องแน่
Oh, deniability, my ass.
โอ้ไม่รู้ เรื่องพ่อมึงสิก็ อิหร่านทั้งนั้นน่ะ
Iran's all over this. I want to know how many they have and where they intend to use them.
ผมอยากรู้ว่ามันมีเท่าไหร่ และจะเอาไปใช้ทำ อะไร
If Hassan is moving missiles, he has a smuggling.
ถ้าฮาซานจะขนย้าย missile เขาต้องมีคนลักลอบ
Well, then I would advise you to find out who that is.
งั้นมันก็ เป็นหน้าที่ คุณที่ต้องไปหามาให้ ได้ว่ามันเป็นใคร
Give my team 2 hours with those missiles, sir.
ให้ เวลาทีมชั้น 2 ชั่วโมงกับ missile ลูกแรกค่ะท่าน
I will know everybody who
แล้วเราจะรู้เลยว่าใครแตะต้องมันบ้าง
on them.
Negative. I want them destroyed.
ปฏิเสธ ทำลายทิ้งซะ ท่านนายพล
General, there's valuable intel there.
นี่มันเป็นข้อมูลที่มีค่ามากเลยนะคะ
This is an intelligence failure, Laswell.
นี่เป็นการผิดพลาดเชิง ข้อมูลนะลาสเวล
It's not going to be a tactical one.
แต่เราจะไม่ผิดพลาดทาง ยุทธการ
There will be 500 enemy soldiers on that site by sunrise.
จะมีทหารข้าศึกกว่า 500 นายไปถึงที่นั่นก่อนรุ่งสาง
We need a win fast.
เราต้องรีบก้าวนำไปก่อน
Gold Eagle actual to Ghost.
Gold Eagle เรียก Ghost
Move your team and call for fire.
เคลื่อนพลเรียก Air Support
I want those weapons destroyed.
ผมต้องการให้ทำลายอาวุธทิ้งซะ รับทราบ Actual
Amsterdam.
แอมสเตอร์ดัม
What the hell's Amsterdam got to do with this?
และแอมสเตอร์ดัมมา เกี่ยวอะไรด้วย
It's a smuggling hub.
มันเป็นที่ลักลอบของเถื่อน
Ports and canals are insecure.
ท่าเรือกับคลองมีช่องโหว่
Iran has friends there.
อิหร่านมีสายในนั้น
We do too.
ซึ่งเราก็มีใคร
Who?
The captain.
กัปตัน
He's tracking an AQ cell in country as we speak.
เขาตาม ล่าพวก AQ ในประเทศ ในขณะที่เรากำลังพูดกันอยู่
Well, that's the first good news I've heard all day.
นั่นเป็นข่าวดีข่าว แรกที่ได้ยินในวันนี้เลยนะ
I'll link up with him and handle this myself, sir.
ฉันจะประสานงานกับเขาและดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะท่าน
Kate Laswell back in the field.
เคทไลสเวลกลับลงสนามเหรอ
I want this done right.
ฉันอยากให้เรื่องนี้มันถูกต้องค่ะท่าน
No mistakes.
และไม่ผิดพลาด
My sentiments exactly.
นั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการ
Kate,
เคท
I want Hassan boxed up and gift wrapped.
ผมต้องการให้เรื่องไอฮาซาน เป็นความลับ
Until then,
ระหว่างนี้
you keep this tight.
ปฏิบัติการอย่างรัดกุม
Naturally,
แน่นอนค่ะท่าน
sir.